ติดอีกแล้วครับอุ้ย มาอีกแล้วสองแต้มติดติดกันเลยครับโอ้ยมันหมานอีกแล้วครับ อุ้ยเรียบร้อยครับมาแล้วแต้มใหญ่ๆครับนี่โอ้โห ปลาขาวปลาขาวยาวครับ อ้วนอ้วนจ้ะ ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องทุกท่านครับครับมาพบผมเช่นเคยครับวันนี้เบลวิถีคนมอญครับวันนี้มา ป่าไผ่ป่าซักครับวันนี้ครับริมห้วยนะครับวันนี้พาพี่พาน้องมาปลาเบกระตุกครับ วันนี้ทีมงานมาครบทีมครับพานหนิงพานมืดครับวันนี้ ครับมาตามลุ้นกันครับวันนี้ว่าจะหมานไหมครับวันนี้ วันนี้เอาเบ็ดมาสามคันครับพานเหินปักอยู่ฝั่งนู่นครับ ไปเดี๋ยวไปตามลุ้นกันครับว่าจะหมานไหมวันนี้ นี่ครับ พาพี่พาน้องมาดูบรรยากาศครับตอนเช้าเช้าครับเนี่ย ฝนเพิ่งตกเพิ่งหยุดครับสามโมงเช้าครับ ครับมากับพานมืดครับวันนี้ ห่างหายกันไปนานครับ เอาเอา กอดแล้วพานมืด ทำดินไปวะครับ ซูมไปดูครับ
ตามยังไม่ทันเห็น
อืม
อาจจะยาวหน่อยที่ลูก
เอา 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 ลากแล้วเอาเรียบร้อยครับเนี่ยครับมาแล้วปลาขาวพันมืดโอ้โห
ตัวหน่อยเกิน
เอาก็ถือว่าหมานอยู่พันมืด เนี่ยเรียบร้อยแล้ว แม่ชิวจริงๆเลยพันมืดผมมาเนี่ย บรรยากาศดีดาเนาะ
ไม่ร้อน
มาเข้ามา เข้ามาหลายๆปลาเอ้ย ช่วงนี้หน้าปักเบ็ดกระตุกครับคงจะลงคลิปปักเบ็ดกระตุกยาวๆครับพี่น้องอย่าเพิ่งเบื่อกันไปไหนเด้อครับ ฤดูการหาอยู่หากินครับช่วงนี้ครับเป็นฤดูการปักปักเบ็ดกระตุกเนาะเลาะริมฝั่งห้วย
บอกน้ำขึ้นให้รีบตัก
ใช่ เดี๋ยวพอหมดฤดูกาลนี่ก็เดี๋ยวจะเป็น จะดูหาหนูหาอะไรต่อครับเพราะว่าข้าวเริ่มตั้งท้องแล้ว
เอาสักตัวใหญ่ๆสิ
เอากระเจียวโอ้ย
เอ้ย มันน่าได้มันน่าได้ ลองดูไม่ดอดใช่แล้ว เออไม่ดอดเลย
ฮะ เอา ผ่านผ่านเหินบ่ได้อีกแล้วฮะไหน ไหนไหนไหนโอ้โหเยอะเยอะ เออผ่านเหินบอกนี่ครับริมน้ำเลยจ้ะหมานแล้วผ่านเหินบอกเอา ลุกมาโชว์พี่โชว์น้องผ่านเหินหมานครับมันหมานมันหมานวะเนี่ย แต้มแรกเลยเนี่ยเนี่ยเพิ่งมาเมื่อกี้เนี่ย
จำแรกจำแรก
เอาเอามันหมานเด้อผ่านเหินเด้อ
นั่นเดือดอ่านั่นแหละเออ ตาหู อัดเอ็ด ไอ้ดาวปก
จบข่าวเนาะ
จบเลยเออ คือเขาก็ต้องกินนะ
ง่ายดีเนาะ
เออ
โอ้เรียบร้อยครับนี่ปลาหยังปลาขาวครับเนี่ย สวยๆตัวละงามเลยป๋า โอ้ยรุดรุดมืดมืดเยอะเยอะเยอะ เฮ้ยมืดเฮ้ยเฮ้ยหากินเอ้ย <laughs> แม่เกือบรุดครับแม่ตะคุบอย่างกี้นี่ มันเกาะปากไม่เต็มเนาะบางทีปลาปลาขาวเนาะ เอ้าแม่ตะคุบอย่างครับอย่างกี้นี่
อ๋อ
ได้แล้วครับอู้ สวยๆการมืด ยกมันโชว์หน่อยจ้าหน้าอุ้ยอุ้ยรุดรุดอุ้ย โอ้ยเกือบรุดครับเนี่ยสวยๆเลยจ้ะโอ้ย เนี่ย โอ้ยเกือบรุดจ้ะ มันหมานปลาขาวใส่สวยๆครับเนี่ย รุ่นนี้แหละนี่ที่มันดอดแรงๆนี่เนาะ รุดรุดง่ายเนาะปากมันบางเนาะเอาดอดอีกแล้วครับอู้ติดอีกแล้วครับอุ้ย มาอีกแล้วสองแต้มติดติดกันเลยครับโอ้ยมันหมานอีกแล้วครับ
ไปไกลน้ำน้อยเดี๋ยวมันหลุด นี่ผ้าเช็ดมันต้อง
โอ้ยถ้าอย่างงี้ไม่มีรุดนะเนาะ เต็มปากเลยวะ เอา หนึ่งสองสาม ห้าแต้มแล้วครับพี่น้องห้าแต้มแล้ว
เอาไปไหวนู่นนะ
ฮะ
ตามไปกินแบบดึก
ไม่ต้องเล่น ทุ่นลึกครับต้อง เนื้อพันเมื่อ ต้องเปลี่ยนทุ่นลึกแล้วก็ต้องหย่อนไกลครับต้องลุกเนี่ยอู้ดอดอีกแล้วครับ ดอดอีกแล้วครับ ตามดูกันยาวๆครับพี่น้อง ปลากำลังเข้าครับ อู้ติดอีกแล้วครับอุ้ย ติดอีกแล้วครับนี่ครับโอ้ยสามแต้มติดเลยครับนาทีเดียวครับ สามแต้มติด เอา แจ๋วครับวันนี้ออกมาพันมืดพามาหมายนี่ครับไม่มีพลาดครับ
ตัวจะไม่ได้แล้ว
<laughs> ว่าแต่จะเงียบเนาะ ไปหย่อนเหยื่อต่อครับ ผมมีหน้าที่ปลดปลดอย่างเดียวครับปลดประจำการ อู้โดดอีกแล้วครับลงไปครับ ตัวนี้แหละ
อืม เอาให้โอกาสนี้สองที
ลงไปดอดลงไปดอดเลยนะ อู้ยเรียบร้อยครับมาแล้วเต็มใหญ่ๆครับนี่โอ้โห ปลาขาวปลาขาวยาวครับ อ้วนอ้วนจ้ะ โอ้โหเต็มสวยๆเลย นี่ครับ แจ่มจ้า
ปล่อย ปล่อยแล้ว ไปจะเป็นปลาขนง เบิดตัว
บรรยากาศสุดๆเลยครับ ครับตาม ห้วยหนองคลองบึงครับของหมู่บ้านพระเพิงครับ เป็นคลองธรรมชาติครับผ่านคลองนี่ ไหลผ่านกลางหมู่บ้านเอ้าติดอีกแล้วครับกำลังฝอยครับผมมาอีกแล้วแต้มที่แปดครับอู้ลุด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 
นั่นตัวมันไปตรงนี้
ไหน ไหนเอ้า ลุดครับ โอ้ ใส่สวยๆเลยครับนี่ นี่ครับ ปลาขาวครับ ใส่กำลังงามเลยครับรุ่นนี้ อันนี้ทำปลาล่าอันนี้พันมืด ฮะทำปลาล่าเนี่ย เรียกกำลังเสริมมาแล้วผมเอ้า ติดยังไงเฮ้ยพันมืด
ได้ไง
มายังไงครับเมื่อกี้นี่มันมีดอดเอ้าหลุดลิบ
เล่นมาแต่นานละ
ตาย
อะไรก็ตัวมันกูเอาละปลาหน่อยเนี่ย ชอบใจ
บุ้งแต่น้อยกว่านี้อีก
ครับเนี่ย ยกโชว์พี่โชว์น้องหน่อยพันเหินเออ
บอกต้องยืนละ
ตัวโอ้อ้วนเลยครับตัวนี้ โอ้ป่าก็ลกครับถ่ายก็ถ่ายยากครับเอาสองแต้มแล้วเนาะวันนี้
แต้มแล้วสองแต้มแล้วครับ
สองแต้มแล้วอ้าวมันหมานครับวันนี้
มีแถมอีก
ครับสรุปผลงานครับวันนี้ครับอันมืด
นี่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 ไอ้
นี่ครับ ปลาขาวกำลังสวยๆเลยเนาะ
ยังไม่ถึงเวลา
นี่ครับ นี่ครับ
ยังไม่ถึงเวลาเข้าบ้านเนาะ
นั่นเนี่ยผมติดธุระเนาะพันมืดเนาะ
เออ
ครับได้ปลาขาวเก้าตัวเนาะปลาหมอตัวหนึ่งครับ
พอแล้ว
ถือถือว่าหมานอยู่เนาะพันมืดเนาะวันนี้ครับ
พอได้ถือใช้ได้อยู่
นั่นเนี่ยครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ครับกดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องวิถีคนมอญนะครับ ครับเดี๋ยว อี พี หน้าครับเราจะพาไปตกปลาต่อนะครับตกเบ็ดกระตุกต่อครับช่วงนี้ครับเป็นหน้าตกเบ็ดกระตุกเนาะพันมืดเนาะครับฝากดูกันยาวๆครับครับ
อ่า คือกัน น้ำขึ้นนะ
นั่นเนี่ยช่วงนี้น้ำห้วยขึ้นด้วยครับ ครับเดี๋ยว อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะพันมืดเนาะ
เออ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม